หยุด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 ก่อน ยังไม่จบนะ มีตัวแทนจาก FC ของพี่ศรัณย์ฝากความคลิปมาถึงพี่ศรัณย์
สวัสดีครับพี่ศรัณย์จำหนูได้ไหมนี่มดปรีชาปางทองเอง ถ้าพี่ศรัณย์เกษียณแล้วขอให้พี่ศรัณย์อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับหนูไปนานๆนะหนูคิดถึงพี่ศรัณย์นะหนูรักพี่ศรัณย์ขอบคุณมากที่เคยช่วยเหลือหนูมาตลอดถ้าคิดถึงหนูมาหาหนูบ้างนะพี่ศรัณย์หนูคิดถึงอยู่พอดีเลยครับ
ดีค่ะ ป้าชื่อมณีพมรพลนะคะ ศรัณย์เกษียณไปแล้วขอให้โชคดีนะลูก แล้วก็หมั่นไปมาหาปณีบ้างนะปณีรักศรัณย์นะ เอายัง
สวัสดีนะศรัณย์ขอให้โชคดีนะ เกษียณครั้งเนี้ยนะผู้สูงอายุเสียดายนะ มีกิจกรรมดีๆ บอกรักศรัณย์นะชอบศรัณย์นะไม่ได้นั่นเลยไม่คิดอะไรเลยวันนั้นเนี่ยปลื้มมากเลยนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะอยู่ดีมีสุขขอให้เจริญรุ่งเรือง กิจการงานดีถ้ามีกิจกรรมอะไรก็บอกด้วยนะ อยู่กับแฟน มีความสุขนะ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย